แล้วมาก็ตอกตรงหน้าแข้ง อีกข้างหนึ่ง เขาจะสบายขึ้น เดินสะดวกขึ้นเลย เส้นด้านข้างนี้อีก นี่อย่างนี้เลย เคาะเบาๆ ถ้าอักเสบก็คือเจ็บ ถ้าไม่เป็นไรก็จะไม่ค่อยเป็นไร ถูกไหมถูกไหม ถูกนะตรงนี้นะ ถูกไหม ถูกไหมจี๊ดเลยใช่ไหม
จี๊ดเข่า
จี๊ดเลยใช้ตรงนี้นะ
โอ้
อ้าว
เข่าเนี่ย
ไม่เป็นไร เบาๆไปเนี่ย พอสัก5 ทีเนี่ยมันเจ็บ แต่พอเลยไปจากนั้นมันจะเบาขึ้น เริ่มเบาขึ้นแล้วใช่ไหม ดีขึ้นแล้ว แต่นี่เส้นที่มันตึงๆขัดๆอยู่ก็จะหายเลย นี่นะเส้นนี้นะ